สวัสดีครับ ก็อยู่กับเกม LINE Rangers นะครับ กับ Konggang Channel เช่นเคยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาใหม่นะครับ เห็นคลิปวิดีโอใหม่ของผมนะครับ ก็ รบกวนฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กดติดตามอยู่แล้วก็ดูกันต่อไปนะครับ อย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำนะครับคลิป เป็นวิดีโอนะครับแนะนำนะครับสำหรับการ เลือกติดอุปกรณ์นะครับสำหรับทั้งผู้เล่นใหม่เล่นเก่านะน่าจะมีประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่า ใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับในเรื่องของการติดอุปกรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะแนะนำเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าอาวุธนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ช่องแรกด้านซ้ายสุดนะครับ ก็จะค่อยๆอธิบายไปตั้งแต่สายไหวพริบนะครับ สายว่องไวนะครับ แล้วก็สายพลังนะครับ อันนี้ก็มาเริ่มที่อุปกรณ์สายไหวพริบเลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์สายไหวพริบนะครับ เราก็เน้นนะครับตัวเลขนะครับ เวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ด้านบนจะเป็นเกียร์ limited นะ ที่ณปัจจุบันนี้น่าจะไม่สามารถเปิดในกาชาได้แล้วนะครับ อันแรกก็จะเป็นดาบค่ำคืนอันมืดมิดนะครับ ชื่อในวงเล็บมันก็คือพิเศษนะครับ ผมก็จะขอเรียกสั้นๆว่าดาบพิเศษแล้วกันนะ อันนี้มันก็จะเพิ่มพลังเวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับก็เป็นเกียร์ limited เช่นกันนะครับ ก็จะเป็น ดาบแห่งแรงใจนะครับ มันจะมีชื่อในวงเล็บว่าพิลินะครับ ก็จะเรียกว่าดาบพิลิแล้วกันนะครับ สั้นๆนะครับ อันนี้มันก็จะเพิ่มพลังเวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ เพิ่มพลังเวทโจมตีที่เป็นตัวเลขด้วยนะครับ แต่ว่าดาบพิลิมันก็มีข้อดีนะ มันเพิ่มพลังชีวิตเป็นตัวเลขด้วยนะครับ ส่วนดาบพิเศษนะครับ มันไม่เพิ่มพลังชีวิตนะครับ แต่ว่ามันเพิ่มพลังโจมตีกายที่เป็นตัวเลขนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วนะครับ การติดเกียร์ของสายไหวพริบเราก็ต้องการไอ้เจ้าพลังเวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์มากกว่านะ มันก็จะเพิ่มทวีคูณความรุนแรงขึ้นไปมากกว่านะครับสำหรับการติดให้กับ Ranger ตัว Ultra ของเรานะครับ โอเคนะครับสำหรับว่าแล้วจะทำยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มี เกียร์ limited นะครับ ผมเองก็ไม่มีเหมือนกันนะสำหรับเกียร์ limited ทั้ง สอง อันด้านบนนี้นะครับ ส่วน สาม อันด้านล่างเป็นเกียร์ฟรีนะครับ ที่เรายังสามารถหาได้อยู่นะ อันแรกก็คือไม้คทาแห่งเกียรติยศนะครับ อันที่ สอง ก็คือคทามนต์ดำนะครับ แล้วก็อันที่ สาม ไม้กายสิทธิ์ของเทพจันทรานะครับ ก็เป็นเกียร์ฟรีนะครับ เกียร์ฟรีคืออะไรนะครับ เราสามารถเปิดอุปกรณ์โดยใช้กาชา F นะครับ หรือว่าคะแนนมิตรภาพเปิดมานะครับ มันก็จะได้ อุปกรณ์ตั้งต้นมานะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาว ไปจนถึง สี่ ดาวเป็นต้นไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดวงดีนะครับ เราก็สามารถอัพ แปลงร่างนะครับ ปั้นขึ้นมาเป็นเกียร์ หก ดาวได้นะครับ โอเคนะครับ มาอธิบายกันต่อไปแล้วกันว่า ถ้าเป็นเกียร์ฟรีแล้วมันจะใช้การได้อยู่ไหมนะครับ มันก็พอใช้ได้นะ เพราะว่าอย่างไม้คทาแห่งเกียรติยศนะครับ มันก็มีพลังเวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ามันมีข้อดีมากกว่าเกียร์เกียร์ limited อีกนะ มันเพิ่มอัตราการใช้ skill นะครับ เพราะว่า Ranger สายไหวพริบนะเราก็ต้องการให้มัน ใช้ skill บ่อยๆนะครับ ถ้าเราสังเกตง่ายๆครับ Ranger สายไหวพริบส่วนมากมันก็จะมีพลัง buff ที่ buff ให้เพื่อน buff ช่วยเพื่อนหรือว่า buff ลดเกราะของศัตรูนะครับ มันก็มีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะ ระหว่างไม้คทาแห่งเกียรติยศกับไม้กายสิทธิ์ของเทพจันทรานะครับ ก็คือมีอัตราการใช้ skill มีพลังเวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีพลังเวทโจมตีที่เป็นตัวเลขนะครับ ส่วนอันตรงกลางนะครับที่เอามานะครับคทามนต์ดำอันนี้ จะเพิ่มพลังเวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์ และก็พลังเวทโจมตีที่เป็นตัวเลขนะครับ แต่ก็อาจจะได้ประโยชน์ด้านการอัตราการติด critical นะครับ เพราะว่า Ranger สายไหวพริบมันจะไม่มีอัตราการติด critical นะครับ ก็ เลือกใช้เอาได้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับที่ไม่มีเกียร์ limited นะครับ ก็เอาไปลองประยุกต์ใช้ดูนะครับสำหรับเกียร์ทั้ง สาม อันนี้สำหรับเกียร์ฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเกียร์ limited นะครับก็ติด limited ไปเลยนะ มันก็เทพกว่านะดูค่าต่างๆที่บวกขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็สูงกว่านะครับโอเคนะครับ แล้วเราจะดูยังไงว่า Ranger ตัวไหนมันเป็นสายอะไรนะครับ เป็นสายไหวพริบหรือเปล่านะครับ ก็ เนี่ยครับ มันก็จะมีเขียนบอกอยู่นะ ว่า Ranger ตัวไหนเป็นสายอะไรนะครับเนี่ยอย่างที่ผมวงกลมอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างสายไหวพริบนะครับ มันก็จะเขียนว่าไหวพริบนะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้โหมดที่เป็นภาษาไทยนะครับ ท่านก็สามารถอ่านได้เลยนะครับ ว่า Ranger ท่านที่มีอยู่ในมือนั้นเป็นสายอะไรนะครับ มันก็คือสายไหวพริบนั่นเองนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาลินักบินทรงพลังนะครับ ก็ดูนะครับผมก็ติดเกียร์ฟรีให้มันนั่นเองนะครับ ก็คือผมติดเกียร์อันนี้นะครับ ไม้กายสิทธิ์ของเทพจันทรานั่นเองนะครับ ก็เป็นวิธีการดูนะครับว่า Ranger ตัวไหนเป็น Ranger สายอะไรนะครับ ก็ดูง่ายๆตรงที่ผมวงกลมแล้วก็ขีดลูกศรให้ดูนั่นเองนะครับอ่ะเราก็ไปกันต่อนะ คราวนี้นะครับก็จะเป็นการติดอาวุธให้กับสายว่องไวนะครับ ด้านบนก็จะเป็น ด้านที่ที่ผมไม่ได้วงเป็นเกียร์ limited นะ มันก็จะมี เอช ที กระบองคู่ของเคนชิโร่นะครับ ปืน อี วา นะครับ แล้วก็ปืน เอช ที นะครับ ผมขอเลือกชื่อมันสั้นๆแล้วกันนะครับ และก็โอ้โหนี่ครับดาบที่มาใหม่นะครับ ที่สุ่มกันยากเย็นแสนเข็ญนะครับ ก็คือ ดาบไวปานเทพนะครับ อันนี้คือสุ่มมายากมากนะครับ แต่ว่าสังเกตว่าเทพๆหลายๆคนที่เล่น LINE Ranger เขาจะมีอุปกรณ์อีวากันเยอะนะครับ เพราะว่า ในช่วงของเปิดให้สุ่มอุปกรณ์อีวารู้สึกว่ามันจะแจกมาง่ายนะ อย่างตัวผมเองก็มีมาสอง สองกระบอกเหมือนกันนะสำหรับปืนไรเฟิลโพซิตอนของอีวานะครับ อันนี้หลักๆแล้วนะครับที่เป็นอุปกรณ์สำหรับสายว่องไวนะครับ เราต้องการเพิ่มค่าพลังโจมตีกายที่เป็นเปอร์เซ็นต์ให้มันนะครับ สำหรับเกียร์ไหน ที่เพิ่มพลังโจมตีกายที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มันเป็นเกียร์ที่ เหมาะกับสายว่องไวนะครับ ก็สามารถเลือกติดได้นะครับ ทั้งกระบองคู่ของเฮนชิโร่นะครับ ดาบพิเศษไวปานเทพนะครับ ปืนพ่นไฟสิ้น ศตวรรษของ เอช ที นะครับ แล้วก็ปืนไรเฟิลโพสตอนของอีวานะครับ แต่ว่าปืนไอ เกียร์ เอช ที น่ะค่อนข้างที่จะ เทพเหลื่อมๆอันอื่นอยู่นะ เพราะว่ามันมีพลังโจมตีกายที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วมันก็มีอัตราการใช้ skill ด้วยนะครับ ยิ่งโอ้โห ถ้าเราเอาไปติดให้กับไอ้เจ้า White Tiger นี่โอ้โหไม่อยากจะคิดนะครับ น่าจะโหดพอสมควรเลยนะ ส่วนไอ้ดาบพิเศษ ดาบไวปานเทพนะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดให้กับสายว่องไวนะครับ มันก็ได้อันนี้มาด้วยนะครับ อัตราการติด critical เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ แถมมีแรงโจมตี critical เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับเกียร์ limited นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับ จะเล่นยังไงนะครับอ่า ก็อย่าเสียใจไปเลยนะครับ มันก็ยังมีเกียร์ฟรีนะครับ ที่เราพอที่จะหยิบมาใช้แทนได้นะครับ มันก็จะมี Planet Sniper นะครับ ที่เป็นรูปปืนนะครับ อันนี้ก็เพิ่มพลังโจมตีกายที่เป็นเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับ และก็มีแรงโจมตี critical นะครับ แล้วก็อัตราการติด critical มาด้วยนะครับ ก็ใช้แทนได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นคันธนูเทพิทักษ์นะครับ อันนี้ก็ มีพลังโจมตีกายที่เป็นเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับ แถมอันนี้ได้อัตราการใช้ skill มาด้วยนะ อันนี้ไอ้คันธนูเทพิทักษ์นี้ หลายๆคนก็นิยมติดให้กับบราวไวท์ไทเกอร์นะครับ ที่สังเกตดูในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ หลายๆท่านก็จะเอามาติดให้กับบราวไวท์ไทเกอร์นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอาวุธสายว่องไวอ่ะแถมให้แล้วกัน ดูยังไงว่า Ranger ตัวไหนเป็นสายว่องไวนะครับนี่ครับอ่านเอาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้โหมดภาษาไทยนะครับ มันก็จะเขียนว่าความว่องไวนะครับ อย่างบราวไวท์ไทเกอร์เนี่ย ผมก็ติดธนูนะ ที่เป็นเกียร์ฟรีนะครับ ก็คือคันธนูเทพิทักษ์นั่นเองนะครับ ก็ไปหาเลือกปั้นมาใช้งานได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ไปต่อนะครับ โอ้โห คลิปนี้ เหนื่อยพอสมควรนะครับ ใช้ รู้สึกว่าพูดเยอะกว่าทุกคลิปนะ คราวนี้มาดูกันต่อนะครับ การติดอาวุธให้กับสายพลังนะครับ สายพลังนะครับ เราต้องการให้มันอึดนะครับ สายพลังเป็นสายที่อยู่ข้างหน้านะครับ ไปชนนะครับ คือเราต้องเพิ่มเลือดนะครับ เพิ่ม เลือดหรือว่าเพิ่มพลังชีวิตให้มันนั่นเองนะครับสำหรับเกียร์ที่เพิ่มพลังชีวิตนะครับ ที่ผมก็ ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ หรือว่าหลายๆคนก็ใช้อยู่นะครับ ก็มีหอก หอก ของอีวานะครับ อันนี้มันก็จะเพิ่มพลังชีวิตที่เป็นตัวเลข อาจจะเพิ่มไม่เยอะนะครับ แต่ว่าหอกอันนี้นะครับ มันมีพลังโจมตีกายที่เป็นเปอร์เซ็นต์และเป็นตัวเลขด้วยนะครับ คือมันเอาไปติดให้กับ Ranger สายพลังที่มี การใช้ skill ที่รุนแรงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแซลลี่เดบิโลดอนนะครับ ก็จะ ค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีหอกอีวานะครับ เราก็ใช้อันด้านล่างแทนได้นะ ก็ถืออาจจะโจมตีไม่แรงนะครับ แต่ว่าก็ช่วยเป็นตัวชนนะครับ ประคองกองหน้าไม่ให้ คู่ต่อสู้ทะลุมาถึงกองกลางหรือว่ากองหลังได้เร็วเกินไปนะครับ เราก็ใช้ค้อนแห่งความมืดนะครับ อันนี้ เพิ่มพลังชีวิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไม้กวาดทางช้างเผือกนะครับ อันนี้ก็เพิ่มพลังชีวิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่ว่า ถ้าให้ผมแนะนำเลยนะครับ ก็ขอแนะนำเป็นค้อนแห่งความมืดนะ ไอ้ไม้กวาดนี่ผมไม่ไม่ไม่ค่อยปั้นมาใช้นะ เพราะว่าค้อนแห่งความมืดมันได้พลังป้องกันกายด้วยนะ แถมได้พลังโจมตีกายที่เป็นตัวเลขมาอีกนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับอาวุธสายพลังนะครับ สังเกตว่าดูน้อยนะ ก็ คือหลักๆแล้วก็ใช้อยู่ประมาณนี้นะสำหรับอาวุธสายพลังนะครับ มันก็แล้วแต่คนที่จะปั้นมาใช้นะครับ ก็ลองดูเป็นวิจารณญาณแล้วกันนะครับสำหรับ Ranger สายพลังนะครับ ดูยังไงนะครับ ก็อ่านเอาเลยนะ เหมือนเช่นเคยนะครับ มันก็จะมีช่องให้เราอ่านอยู่นะครับ มันก็จะเขียนว่าพลังนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็จะติด ให้กับแซลลี่เดบิโลดอนนะครับ ผมเลือกติดเป็นหอกนะสำหรับใครที่ไม่มีก็ติดเป็นค้อนแห่งความมืดแล้วกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปแนะนำการติดอุปกรณ์นะครับ อาวุธให้กับ Ranger แต่ละสายก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยว น่าจะทำคลิปแนวนี้อีกสัก สองสาม คลิปแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่เล่นใหม่แล้วก็ ยังไม่เข้าใจในเรื่องของเกียร์นะครับ ผมก็จะเอามาอธิบายให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ